สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรามิดาจันฝอยนะคะ วันนี้จะมาวิจารณ์งานศิลปะ ซึ่งงานศิลปะที่จะนำมาวิจารณ์ในวันนี้เป็นงานจิตรกรรม ที่มีชื่อว่าริมธารรัก สองพันห้าร้อยสอง ของอาจารย์ประสงค์ปัทมานุช เทคนิคของภาพนะคะ เป็นเทคนิคสีฝุ่นบนกระดาษอัด ขนาดของภาพ สามสิบคูณสี่สิบหก เซนติเมตร ถูกนำมาสร้างสรรค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ แรงบันดาลใจของศิลปินในผลงานริมธารรักนะคะ มาจากความหลงใหลในวัฒนธรรม วิถีชีวิตแบบไทย และความงดงามของธรรมชาติ ศิลปินได้หยิบยกภาพกากหรือภาพที่อยู่ร่ายล้อมเรื่องราวในจิตรกรรมฝาผนัง ประเพณีแบบไทย มาใช้เป็นหัวข้อหลัก นอกจากนี้เขายังได้รับแรงบันดาลใจจากการผสมผสานศิลปะไทยดั้งเดิม เข้ากับแนวทางศิลปะสมัยใหม่ของตะวันตกค่ะ โดยในภาพนี้นะคะ ตัวละครจะอยู่กึ่งกลางของภาพ ในลักษณะสมดุล และขนาบข้างด้วยลำธารน้ำตก และภูมิทัศน์ธรรมชาติ ซึ่งศิลปินเลือกใช้สีโทนเย็น คือสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้า ในการสร้างบรรยากาศของธรรมชาติที่สดชื่นและสงบ สีที่ใช้ในตัวละครมีการไล่ระดับแสงและเงา ทำให้เกิดความสมจริง แต่ยังคงรักษาความเป็นไทยที่แบนเรียบค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่มีคุณค่าทางความงาม นั่นก็คือลายเส้นที่มีลักษณะโค้งมนอ่อนช้อย ในแบบจิตรกรรมไทยดั้งเดิม โดยเฉพาะรูปใบหน้า และเส้นสรีระที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับภาพลายไทย แสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียด และการสร้างสมดุลระหว่างประเพณี และศิลปะสมัยใหม่ค่ะ ผลงานนี้นะคะ แสดงถึงภาพหนุ่มสาวในอิริยาบถหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ศิลปินใช้ตัวละครชายหญิงในลักษณะบุคลิกแบบไทยโบราณค่ะ โดยเฉพาะท่าทางที่สะท้อนถึงลักษณะนาฏศิลป์ไทย โดยผู้ชายในภาพนั่งขัดสมาธิอย่างผ่อนคลาย ส่วนผู้หญิงนั่งอยู่ในท่าพับเพียบ ขณะที่เธอยกมือขึ้นในลักษณะกำลังหยอกล้อหรือพูดคุยกับผู้ชายริมลำธารและน้ำตกธรรมชาติ ในพื้นหลังที่อุดมสมบูรณ์สร้างบรรยากาศสงบร่มเย็นค่ะ สะท้อนถึงความเรียบง่ายและวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต ผลงานชิ้นนี้ศิลปินต้องถ่ายทอดความประทับใจในความรักความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ผ่านการผสมผสานระหว่างศิลปะดั้งเดิมกับแนวทางสมัยใหม่ แสดงถึงคุณค่าทางด้านวัฒนธรรม และความงามแบบไทยในบริบทร่วมสมัย คุณค่าด้านความงามก็คือการใช้โครงสร้างของตัวละครที่มีลักษณะแบบไทยผสมกับเทคนิคแสงและเงา แบบตะวันตก สะท้อนถึงความงดงามในลักษณะผสมผสานของวัฒนธรรม คุณค่าด้านเนื้อหาสาระ คือภาพกราบหรือภาพที่อยู่รายล้อมเรื่องราวหลักในจิตรกรรมฝาผนังในประเพณีแบบไทย สื่อถึงความรักความอบอุ่น และความงดงามของชีวิตที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแบบไทยในอดีตค่ะ และคุณค่าทางด้านอารมณ์นะคะ มีความรู้สึกสงบอบอุ่น จากท่าทางนุ่มนวลของตัวละคร และบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่น ภาพนี้นะคะกระตุ้นให้ผู้คนย้อนนึกถึงความงามของวัฒนธรรม และความสัมพันธ์ในอดีต ตรงตามที่ศิลปินต้องการจะถ่ายทอดออกมาเลยค่ะ โดยหลักๆการวิจารณ์งานศิลปะมีเท่านี้นะคะ ถ้าหากข้อมูลหรือคำพูดใดผิดพลาดตกหล่น ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ